บน ชิบหายแล้ว กูว่าแล้วบักเอกมึงอย่าขับเร็ว
ขา
เพลงไหนละบัดเนี่ย
หนีตัวหาพ่อมึงมาจับบ่
ไอ้ไปเร็วเร็วเร็ว
โอ้
ไม่น่าเจ้าเป็นหยังไรบ่นี่
ขา เจ็บขา
ชนคนแล้วหนีเสยวะ
เพื่อนเฮาอยู่เฮือนบ่เนาะ บี้ อยู่เฮือนบ่
เอ้า เป็นจั่งใดมาไหนล่ะเฮ้ย
เป็นจังได๋เพื่อนบ่เห็นกันโดน
เออกะจ่อยคือเก่าล่ะเฮา
อยู่ดีมีแฮงคือเก่าอยู่ตัว
เออสบายดีอยู่ดอก
คือจั่งซี้ดอก
จั่งใด
คือว่า มื้อนี้เราอยากมารบกวนตัวจักหน่อยดอกเพื่อน
อืมรบกวนอิหยังล่ะเพื่อน
ช่วงนี้แม่เราบ่สำบาย เราบ่มีรถพาแม่เราไปหาหมอ
อืม อ
เราก็เลยืว่าอยากมายืมรถตัวนี้ล่ะ
ม ฮะ แม่ป่วยบ่เฮ้ย
แม่น
เฮ้ย เพิ่นป่วยโดนแล้วไป
ป่วยได้ 4-5 มื้อแล้ว
ว้าย ตัวคือบอกเฮาซ่าแท้ โอ้ยฟ้าวพาเพิ่นไปหาหมอเด้อ บ่มีปัญหาดอกรถเฮาน่ะ เอาพาเพิ่นไปหาหมอก่อน
ขอบใจหลายๆเพื่อน
ฟ้าวไปเด้อเพื่อนเด้อ ฟ้าวไป
กะซั้นเราไปก่อนเด้อ
เออพาเพิ่นไปหาหมอเด้อเฮ้ยให้ส่วงให้เซาเร็วๆโอเคโอเค
ขอบใจหลายๆเพื่อน ไปเบลไป
โอ้ยแม่ป่วยก็บ่บอกกันเด้อนี่ ทันบ่น้อพาแม่ไปโรงพยาบาลนี่เนาะ
หุยเอก อย่าขับรถเร็วหลายหามึง
นี่ก็สร้างแหละรถบักบีว่าแม่นรถเฮาตัว
เฮ้ยไล่สดจากบาทก่อนนะ
โอ้ยเจ็บขา แขน
คน ชิบหายแล้วกูว่าแล้วมึงเก็บมึงอย่าขับเร็ว
ขา
เพลงไหนละบัดเนี่ย
ดีตัวหาพ่อมึงมาจับบ่
ไปเร็วเร็วเร็ว หา
เจ้าเป็นหยังหลายบ่นี่ ชนคนแล้วหนีเสยวะ คือเฮ็ดจังซี่ ค่อย
ขาหักแล้วบ่
พ่อบี เมื่อกี้นี่ เฮาขับรถมาจอดหน้าศูนย์บ่าวบุญมา จักผู้ใดขับรถมาตำรถโตไหม
ฮะ
ไปอาดลาด
ตำรถเฮา
แม่น
หุ้ย รถเฮามันมีประกันเด้เพื่อน
เอ้าบ่มีประกันติเพื่อน
แม่นมันขาดเด้ประกันเฮาน่ะ
หุ้ยกะสั่น โตซ่อมก่อนเด้อ เฮามีจะได้เฮาจะมาให้โตดอก
ให้เฮาซ่อมก่อนอีก
เฮาเมื่อก่อนเฮาฝากไปหาแม่เฮา เฮาเมื่อก่อนเด้อ
โอ้ย อีหยังวะ ไผมาตำรถกูเนาะบาดนี้
อันโทษเด้อจ้ารถคันนี้แม่นรถเจ้าบ่
อ๋อแม่นแม่นครับแม่น
อ้าวเจ้าขับรถตำคนเจ้าคือบ่แสดงความรับผิดชอบหยังแหน่ เจ้าฮู้อยู่บ่ว่าน้าเลาขาหักตั้งสองท่อน ไปไสมาไสเลาก็ไปลำบาก ทั้งลูกน้อยเลาอีกก็บ่มีผู้เบิ่งแม่นข่อยนี่ได้มาตามเรื่องให้เลา โอ้เจ้าคือบ่รับผิดชอบอีหยังแหน่เอา
อันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อครับ รถคันนั้นรถผมก็จริงอยู่ครับ แต่ว่าผมบ่ได้ขับไปชนเพื่อยเด้ครับ
ห่วยข่อยบ่รู้ดอกเด้อว่าเจ้าซนหรือบ่ซนแต่รถคันนี้มันเป็นของเจ้าหลักฐานอีหยังข่อยก็มีคันเจ้าบ่ชี้แจงหยังเจ้าไปคุยกับน้าเลาอยู่โรงพักโลด มันเฮ็ดจั่งซี้เด้โอ้ ซนคนแล้วบ่รับผิดชอบนี่
ชนคนได้จังไดวะ ฮัลโหลเอกบ่ เออเขามาหาเฮาเลยนะ มีธุระสิคุย ด่วนๆเด้อ ตอนนี้เลย อ่าฮะฟอมาเด้อฟอมาเด้อ โอเคเพื่อนโอเค
มีเรื่องหยังละบี
เฮาอยากถามตัวไหม
พูดเรื่องหยัง
ตัวได้ขับรถคันนี้ชนคนบ่
ห่วย บ่นะ เฮาบ่ได้ขับชนจักเทื่อนะ
มันแม่นบ่
แม่น
มีคนมานำหาว่ารถคันเนี่ย ชนคนขาหัก แล้วหลบหนี
ห่วยว่าแม่นตัวขับชนแล้วมาตูเฮาบ่
บ่เลยเฮายังไม่ขับรถเลยนี่
ห่วย ตัวยังบ่บอกให้เฮาซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้อุ้ย นึกว่าสิเอิ้นมาเว้าเรื่องหยัง
ฮะ นี่มันมือบักเอกกับบักเบลหยิบรถเข้าไปตัวนี่
ไล่ตัวจักบาทก่อนนะ คน หายแล้วกูว่าแล้วเก็บมึงอย่าขับเร็ว เป็นไงละบัดเนี่ย
ดีตัวหาพ่อมึงมาจับบ่
เร็วเร็วเร็ว
รู้แล้วใครขับรถชน
อิหยังวะ อุ้ยห่ามึงเอ้ย บักบี สนิมึงแจ้งจับกูเลยบ่
เอ้า ตัวคือว่าตัวบ่ได้ขับรถชนไผ แล้วตัวสิฮ้อนฮ้อนเฮ็ดหยัง
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร M2 อีกหนึ่งสินค้าคุณภาพจากบุญมาพันดวงไม่ต้องห่วงเชื่อถือได้